สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรื่องสระมหัศจรรย์ วันนี้เราจะมาเรียนสระเออนะคะสระเออลดรูปกันนะคะ นักเรียน ตัวอย่างนะคะดูนะก เออยอเกยนะคะก เออยอเกยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะครูได้สอนเรื่องสระเออเหมือนกัน แต่สระเออตัวนั้นถ้ามีตัวสะกดที่ไม่ใช่ยอยักษ์มันจะเปลี่ยนรูปนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หน้าคือสระเอ แล้วก็เป็นสระอีก็จะเป็นเออีถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ทำไม อ่านนะคะทำไมอ่านสระเออนะคะ ก็เพราะว่านะคะ ทำไมครูคะทำไมไม่เปลี่ยนสระเออมีตัวสะกดแล้วไม่เปลี่ยนเป็นเออีกล่ะคะคุณครู ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนเป็นการลดรูปนะคะลดรูป ที่มันมียอยักษ์เป็นตัวสะกดจำไม่ดีนะคะ อันนี้เป็นสระเออนะคะสระเออแบบลดรูปโดยที่มียอยักษ์ เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะเป็นอาการอ่านว่ากอ เออยอเกยไม่ใช่อ่านว่ากอเอยอเกยนะคะกอเอยอเกยไม่ได้นะคะ ต้องอ่านออกเสียงกอเอยอเกยที่ลดรูปหายไปก็คือออ่างหายไปนะคะ แต่ไม้หน้าหรือสระเอเนี่ยเรายังคงเดิมนะคะ ตัวสะกดก็จะเป็นยอยักษ์นะคะ มาดูกันนะคะ สระเออลดรูปนะคะ เป็นไม้หน้า ไม้หน้าก็คือสระเอนั่นเองนะคะสระเออนะคะ ถ้า ลดรูปนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้หน้าถูกต้องไหมลูก แต่ถ้าสระเออในที่นี้นะคะ ยังไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ ยังไม่มีตัวสะกดสระเออเนี่ยก็จะเขียนนะคะค่อมพยัญชนะเห็นไหมคะนักเรียนเห็นไหมคะ อย่างเช่นคำว่าเจอนะคะ จอจานเป็นพยัญชนะถูกไหมคะ สระเออก็คือมีไม้หน้ากับตัวอก็จะอยู่ค่อมกันนะคะค่อมจอจานก็จะเป็นเช่นเจอ เบอร์เพอเกลอนะคะ มาดูต่อนะคะ ถ้าคำที่มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์นะ สระเออนะคะ ที่มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์สระเออจะหายไปบางส่วนจะเหลือเพียงไม้หน้านะคะ ไม้หน้าของเราถ้าพูดง่ายๆคือสระเอเห็นไหมคะและมีตัวยอนะคะ เป็นตัวสะกด มันก็จะเขียนว่า คิดพูดง่ายๆก็คือเอยอนะคะเอยอนะคะ เรียกว่าสระเออลดรูปนะคะ เช่น เกย เตย เลย เขยนะคะ เป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นตัวสะกดยอยักษ์ใช่ไหมคะออ่างจะหายไปแต่ไม้หน้ายังคงเดิมก็คือสระเอนะคะยังไม่แต่เวลาเราออกเสียงเราจะออกเสียงสระเออนะคะ มาดูนะคะ พิจารณาคำกันดีกว่านะคะ นักเรียน มาดูคำนะคะกอใช่ไหมคะเกเอยอเกยพยัญชนะต้นคือกอไก่นะสระคือสระเออ ตัวมียอยักษ์เข้ามานะคะออ่างหายไปนะคะยอยักษ์เข้ามาแทนนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่ากอเอยอเกยนะคะ ต่อมาเตยก็เป็นตอเอยอเตย เห็นไหมคะมีถ้าตัวสะกดเป็นยอยักษ์ออ่างจะหายไป เวลาออกเสียงสระเออนะคะ ต่อมา ขอเอยอเขย ลอเอยอเลย มาสรุปกับคุณครูกันนะคะ ถ้าสระเออลดรูป ถ้าไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ เราจะใช้เขียนคร่อมพยัญชนะนะคะ แบบปกติเลยนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างคำว่าเธอ เจอ เผลอ แต่ถ้าคำที่มีตัวสะกดเป็นตัวยอนะคะ เป็นตัวยอสระเออคือเป็นไม้หน้านะคะ แล้วก็ออ่างเนี่ยจะหายไปบางส่วนเหลือเพียงไม้หน้า ไม้หน้าคือสระเอนะคะ จะมีตัวยอเป็นตัวสะกด แต่เมื่อเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็จะอ่านออกเสียงสระเออเรียกว่าสระเออลดรูปนะคะ อย่างเช่น เกย เตย เลย เขย คุณครูนะคะมีของฝากนะคะ ให้นักเรียนได้นำไปปฏิบัติกันนะคะลองไปดูซิว่าคุณครูฝากอะไรกับเรื่องสระเออนะคะ คุณครูนะคะ ฝากใบงานเรื่องสระเออลดรูปให้นักเรียนลองฝึกนะคะ ไปเขียนผสมคำสระเออที่มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์นะคะ ที่มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์นะคะเขาเรียกว่าสระเออลดรูปนั่นเองนะคะ วันนี้ก็คุณครูก็ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคน นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะนักเรียน